วัสดีจ้า คิดจะรักก็ต้องหักใจ คิดมาคิดไป เขามีเจ้าของ ไม่รักดีกว่า เดี๋ยวน้ำตานอง ถ้าหากมีเจ้าของ เราก็ต้องตัดใจ จะรักไม่ว่า แต่ว่า อย่าให้มีเจ้าของ ข้อยคิดไปทั่วทีปทั่วแดนเด้อพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อ จะรักน้อยรักมากก็กระดากใจ จะรักไปทำไม เขามีเจ้าของ รักน้อยรักมาก มันก็ไม่ดี ตัดใจอีกที ไม่รักดีกว่า บายบายละจ้า ไม่รักแล้วนะ เขามีเจ้าของ แอบรักเขาดีไหมนะ <laughs> คิดไปคิดมา จะรักดีไหม รักน้อยรักมาก แล้วก็ชั่งใจ จะรักทำไม ถ้ามันเดือดร้อน แอบรัก จะรักดีไหม ทำจิตทำใจ มันคุ้มไหม ถ้าเราจะรัก รักน้อยเจ็บน้อย รักมากเจ็บมาก สุดจะหัก ต้องทำใจ ไม่รักดีกว่า บายบายแล้วนะ ฉันไม่แอบรัก แต่ก่อนข้อยเป็นคนขี้ขลาด เดี๋ยวนี้ข้อยเป็นโรคประหลาด กลายเป็นคนขี้เหม็น ชีวิตละมันแสนลำเค็ญ ถ้าบ่ขี้เหม็นจะเอาหยังทำกิน ถ้าข้อยมัวแต่ขี้ขลาด คันบ่เป็นโรคประหลาด ข้อยจะเอาอะไรทำกิน ปาดโธ่ สมงามแท้ดอกค่ะ <laughs> สังคมทุกมื้อนี้นะ มันต้องขี้เหม็น สวัสดีจ้า ข้อยมีหยังมาถ่ายให้พวกเจ้าเบิ่ง แต่ก่อนข้อยเป็นคนขี้ขลาด เดี๋ยวนี้ข้อยเป็นโรคประหลาด กลายเป็นคนขี้เหม็น ชีวิตนี้มันแสนลำเค็ญ ทำไมขี้เหม็นจะเอาอะไรกิน นั่น ขี้ขลาดแต่สังคมรังแก ข้อยตัดใจสิแน่วแน่ ข้อยสิยอมขี้เหม็น แต่ก่อนข้อยเป็นโรคประหลาด แต่ก่อนข้อยเป็นโรคขี้ขลาด เดี๋ยวนี้ข้อยเป็นโรคประหลาด และเป็นโรคขี้เหม็น ชีวิตละมันแสนลำเค็ญ มีคนขี้เหม็นคือข้อยบ่จ้า แล้วเด้อค่ะ มาบ้านำข่อยแบบทันสมัย พัฒนาตัวเองไปให้มันทันสมัย ให้มันทันยุค ประยุกต์ ประยุกต์จ้ะ ประยุกต์จ้ะ ต่อไปนี้จะขายหน้าแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ขายหน้ากินแล้วเด้อจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า ยายบุญ บัวบุญมา มาขายความบ้าแบบทันสมัย มาพัฒนากันไป จะทันสมัย บ่ต้องอาย จะได้มีกินค่ะ เราไม่ได้ทำผิดอะไร ไม่ต้องอายนะคะ นะคะ นะคะ สวัสดีเด้อค่ะ มาเด้อบ้าแบบทันสมัย ยายบัวเงินสิมีอะไรก็ถ่ายไป มาสิทันสมัยบ่จ้า บ่จ้า มาเด้อบ้าแบบทันสมัย บ่เด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า